เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวม
วันนี้จะมาสอนทำกับ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะคุณรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเพียรลำพองสวัสดีค่ะ
ดัก
สวัสดีค่ะ
หลอกควายกันจริงๆ
BOON กู
เด็กๆ มีข่าวดีมาบอก กูนใหม่ ครั้งแรกของผ้าอ้อมกูนกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดซึมซับได้เหนือกว่าถึง 6 แก้วแห้งสบาย
6แก้วไม่เหมือนใคร เปลี่ยนไปใช้กูนกันเถอะ
แต่งบ้านแต่งสวนเลือกได้เต็มที่ ของแต่งบ้านจากหลายมุมโลก มาพร้อมเทศกาลเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวีจอแบน จอสามมิติไฮเทค ครบในงานเดียว 28 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
Warner Brothers Pictures ภาคภูมิใจเสนอ อลังการภาพยนตร์ผจญภัยลึกกลางมหาสมุทรก่อให้เกิดเป็นตำนานวาฬยักษ์โมบี้ดิกคริสเฮมสเวิร์ธจากเทพเจ้าสายฟ้าทอ In the Heart of the Sea หัวใจเพชฌฆาตวาฬมหาสมุทร 3 ธันวาคมนี้
ใส่กรอบ หรือประกัน เปลี่ยนการใช้จ่ายเล็กๆ มาเป็นเงินเก็บกับประกันชีวิต Life Saver 15/9 เก็บง่ายแค่เดือนละ 1,000 บาท TMB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
What if it rained? We didn't care. She said that someday soon the sun was gonna shine.
Ford Ranger ใหม่แกร่งเพื่อทุกความสำเร็จสองคนนี้เคยเป็นแฟนกันครับ
My Valentine.
เปลี่ยนยาง น้องครับรถคันนั้นน่ะเปลี่ยนยางเลยนะยี่ห้อเดิม
เรายังไม่ได้เลือกเลย
ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว จะเปลี่ยนทำไม
ใช่ครับ ด้วยเทคโนโลยี Human Care Tech เพื่อคนที่คุณแคร์สั่งดันล็อปเหมือนเดิม
จะเป็นยังไงถ้าดีเปลี่ยนอุกกาบาตยักษ์มืดโลกไดโนเสาร์ไม่สูญพันธุ์แถมมีมนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยง การผจญภัยครั้งใหญ่ของสองเผ่าพันธุ์คู่ซี้จาก Disney Pixar ผู้สร้าง Inside Out The Good Dinosaur 26 พฤศจิกายนในระบบ3มิติ
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีค่ะ มาพบกันในข่าวนอกลู่ นอกลู่ข่าวแรกไปดูสาวงามที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ พาไปดูการประกวดนางนพมาศที่อำเภอเกาะสมุยค่ะ แต่ที่เห็นหน้าตาจิ้มลิ้มคิ้วเคราอยู่นี่ไม่ใช่สาวไทยนะคะ เป็นสาวเมียนมาค่ะ สวยงามไหมล่ะคะ และนี่ก็คือสาวเมียนมาที่ชนะเลิศรางวัลขวัญใจมหาชน ดูค่ะ น้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม ท่าทางแบบนี้ใช่เลยค่ะ นางงามรับมงกุฎต้องแบบนี้เลย เหมือนว่างานจะจบลงไปด้วยดีนะคะ แต่เราลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่เริ่มงานกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าชุ่มชื่นหรือว่าชุ่มฉ่ำดีค่ะ นี่ค่ะ เริ่มต้นงานพิธีกรก็พูดไป พูดไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นฝนก็ตกลงมาค่ะ ผู้ชมด้านล่างก็รีบลุกออกจากเก้าอี้ไปหลบในอาคารกันอ้นละหมาด สักพักฝนเริ่มซา แต่ The Show Must Go On งานก็เริ่มต่อคนก็กลับมา กรรมการก็กลับเข้ามานั่งกันอีกครั้งอย่างพร้อมเพรียงค่ะ บนเวทีก็กลับมาแสดงร้องเพลงกันต่อ แม่เสียดายจริงๆค่ะ ร้องไปไม่ถึงครึ่งเพลง เอาอีกแล้วฝนเทลงมาอีกรอบ คราวนี้คนดูก็วิ่ง นักร้องก็วิ่ง แม่เสียดายจัง
โอ้กับดักนี้ไปเล่นกับเพื่อนได้
งานนี้กว่าจะถึงได้มงกุฎกัน วิ่งหนีฝนกันไป2รอบเลยทีเดียวค่ะ มองต่อไปไปดูทรงผมเท่ๆกันที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
จ้า จะมาทำอะไรไปด
ที่ร้านตัดเพลินูอำเภอหางดง รับจ้างตัด